สวัสดีครับ 3 เจ้าลมกรดตัวแทนอาเซียน ที่จะลงชิงชัยกันในรายการกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย จะประกอบไปด้วย บิวภูริพลบุญสอน หรือเทพบิว ถือเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของคนไทย หลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักกรีฑาที่วิ่งเร็วเป็นอันดับหนึ่งของโลก ระยะ 100 เมตร รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี สร้างสถิติ 10.09 วินาที จากการแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกที่เมืองคาลีประเทศโคลอมเบีย บิวภูริพล สร้างประวัติศาสตร์ให้ตนเอง ด้วยการเป็นแชมป์กรีฑาชาย ที่อายุน้อยที่สุด และแชมป์กรีฑา 200 เมตรชายทำเวลาได้ 20.37 วินาทีทำลายสถิติประเทศไทย ซึ่งเมื่อเทียบตอนอายุเท่ากันในวัย 16 ปี มีเพียงแค่ 2 คนที่ทำเวลาได้เร็วกว่าคือเอริออนไนตันกับยูเซนโบลที่ถือว่าเป็นสุดยอดนักวิ่งระดับโลก มูฮัมหมัดอาซิมฟามี นักวิ่งชาวมาเลเซีย เมื่อต้นปีพ.ศ. 2565 ในการแข่งขันมาเลเซียออนคัมเมอร์ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในการวิ่ง 100 เมตร เขาทำเวลาได้ 10.37 วินาที และในกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก เขาสามารถทำเวลาได้ดีที่สุดในชีวิตคือ 10.09 วินาที พร้อมยังทำลายสถิติของประเทศและสถิติของอาเซียนอีกด้วย ลาลูมูฮัมหมัดโซรี เขาเป็นชาวอินโดนีเซียคนแรก และนักกีฬาชายชาวเอเชียเพียงคนเดียว ที่ได้รับเหรียญในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกU20 เขาคว้าเหรียญทอง 100 เมตร ด้วยสถิติ 10.18 วินาที ปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของสถิติแห่งชาติ 100 เมตร และ 200 เมตรของอินโดนีเซีย เชียร์นักกรีฑาไทยไปด้วยกัน กรีฑาชิงแชมป์เอเชีย 2023 วันที่ 12-16 กรกฎาคม สนามศุภชลาศัย กรุงเทพ